เลยมื้อนี้ น้ำบักนาวเลย ค่ะ ซุปผักดองเนาะ แกงเห็ดก็แซ่บๆ เว้ย สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันกับในบ้านพี่น้อง อากาศเป็นหยังวะจ้ะ หนาว โอ้ย หนาวคัก หนาวเสย สาวเดือนตำแจ่วเห็ดเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเผิ้งหวานนะจ๊ะเนี่ย เอาไปย่างใส่อันหม้อลมร้อน กินกับผักเลยล่ะ ผักอิหยังก่อพี่น้อง ผักอิหยังก่อ ผักมะระ เพิ่นว่าบ่ให้ว่า <laughs> ผักมะระกงเว้ย เพิ่นว่า มีคนบอก จักมะระอิหยังล่ะจ้ะ แซ่บ ยอดมะระก็ว่าไปโลด มะระหวานว่าซั่นเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ บ้านสาวเดือนเอิ้นมะระหวานเด้อจ้ะ มะระใหญ่ มะระหวานจังซี้ล่ะ มีแตง บ่ได้ว่าข้อยบ่เคยกินแตง นี่จ้ะ ได้แตงอันนี้มาเหมือนบ้านเราไหม <laughs> มากินกับทอดปลาตะเพียน ปลาอิหยังก่อ <laughs> ปลาอิหยังก่อพี่น้อง ข้อยลืมชื่อ ปลาอิหยัง <laughs> เดี๋ยวข้อยนึกก่อนสิบอก ข้อยจวดก่อน หาแนวแก้คาวก่อน มันสิลืมสิหลงสภาพ มาจ้ะ แก้เมื่อยแก้ซางก็ว่าไปจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อ แก้หลงแก้ลืมปะไป <laughs> จวด นึกออกไปบัดนี้ นึกออกยังเนาะบัด ปลาอิหยัง มาพี่น้อง ปลาแจ่วเห็ดถั่วแซ่บจ้ะ ตำแจ่วเห็ดก็ว่าไป ซุปเห็ดก็ว่าไป มาเด้อ ใส่อันพริกกะเหรี่ยงไหมจ้ะ แซ่บๆ เนาะค่ะ จ้ะ บ้านเฮาเอิ้นปลาหยัง บอกก่อนนะ ข้อยลืมอีหลีจ้ะ ครับ จักหยวดบ่ นึกออก หอมจ้ะ ถั่วลันเตาลวก ผักที่หอม มีหลายอยู่จ้ะผัก ก่อนมากิน ข้อยกินกับมะระ มะระหวาน เนี่ย จ้า ปลากระดี <laughs> แม่นบ่ มันนึกบอกพี่น้อง นี่ละ บ่ได้เว้าเล่นนะ ถั่วลันเต้า หวาน เริ่มมะระหวาน มะระใหญ่ บ้านเอิ้นมะระใหญ่ แซ่บ บ้านๆ แซ่บเนาะ เอาเนี่ยมาลูก เนี่ยมาจกเอาเลย
น้องมีเร็ว
ลูกก็กินข้างๆ มันตก ไปนอกบ้านไปหนาวพี่น้อง หมอกหนาเบิดมื้อเลยมื้อนี้ หมอกหนาเลย ปลาสลิด <laughs> นี่เหรอ อบเอาค่ะ อบบ่ค่อยแห้งเลย ฮะ ผักมีแห้ง แบบนี้มีแห้ง ผักมีแจ่วมีปลา ค่ะ ซุปผักดองเนาะ แกงเห็ดก็แซ่บๆ เว้ย ล้างเลย ครับ แซ่บ แซ่บ แจ่วเห็ดผึ้งหวานแซ่บ พริกหอมแดงกระเทียมอบเอา อบแบบย่างอะ ปิดบรรยากาศในบ้านพี่น้อง หนาวจริงๆ ตอนแรกเขาว่าสิออกไปข้างนอก ย่าเขาว่ามันหนาว สุดยอด บ่ได้กินแบบนี้โดนละ บ่มีเวลา วันนี้เลิกงานมาเร็วอะ มันก็หยุด หยุดสองมื้อ ใส่ผักแพว แล้วส่วนปลาสลิด แต่ว่าบ่มีไข่ แต่มัน แต่กินมัน มันไหลเยิ้มเลยจ้ะ เห็นปะ มันปลา กินข้าวนำเลยลูก กินข้าวนำเด้อ
กินข้าวลูก
กินข้าวลูก ย่าเขาก็จะกินข้าวพี่น้อง เขาต้องฟ้าวเฮ็ด เดี๋ยวเราเปิดทีวี มีหมอเฮ็ดคลิป ก็ ข้าวกับแจ่วนี่เนาะ แซ่บ แจ่วปลา ผักลวก มาจ้ะ คุยแจ่วเห็ดนำค่ะ กรอบ ทำไง ครับ แซ่บแล้วเนาะ แจ่วผักเนี่ย มะระหวาน มะระใหญ่บ้านข้อย ถ้าข้อยจำบ่ผิด พี่น้องข้อยปลูกอยู่ แม่ข้อยก็เคยปลูกค่ะ แม่ข้อยเอิ้นมะระใหญ่ นั่นมะระ มะระหวานจ้ะดอก มะระหวาน มะระใหญ่ บักพริกอันนี้ไหมพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง พริกอันน้อยบ้านเฮาแหม จี่ใส่ หอมแซ่บ สุดยอด ก็เลยกินด้วยอันมา ถั่วลันเตา ผักหลายอยู่จ้ะ บ่ได้ลวก ก็ลืมผักกาดขาวก็ว่าสิลวก ผักบวบก็ว่าสิลวก อันนี้จะเต็มหม้อแล้วพี่น้อง ทำนี่ไปพี่น้อง แล้วย่าข้อยสิมาเฮ็ดกินข้าว เพิ่นก็สิเปิดทีวีจ้ะ อยู่นำกันก็ต้องแคร์ความรู้สึกกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินข้าวแล้วมาเปิดทีวี วางบ่เหม็นจ้ะ ขออนุญาตกินให้อิ่ม ก็นั่งกินต่อจ้ะ จ้ะ เอาเลยพี่น้องจ๋า สาวเดือนขออนุญาตกินให้อิ่มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวย่าข้อยจะมากินข้าว แล้วก็จะเปิดทีวี ข้อยก็สินั่งกินเบิดนี่จ้ะ แต่ว่าปลาตัวนี้ไว้กินมื้อหน้า กินตัวเดียว แซ่บจ้ะเนาะ อาหารแบบนี้แซ่บ กินข้าวอร่อย มีแฮง เอาละค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง กันจุผู้ทุกคน ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ